สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับน้องแว่นตาไฟเขียวนะครับ วันนี้นะครับจะมานะครับแนะนำตัวโปสเตอร์นะครับสำหรับท่านที่มีปัญหานะครับ เกี่ยวกับหญ้าดอกขาวหญ้าข้าวนกนะครับหญ้าหนวดปลาดุก ใช้ตัวโปสเตอร์นะครับร่วมกับยาคุมฆ่าหญ้านะครับในช่วงระยะข้าว เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับ ตัวนี้นะครับหนึ่งขวดใช้ได้สิบไร่นะครับบวกกับยาคุมฆ่านะครับสองขวด แล้วก็หนึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นสิบไร่ นอกจากยาตัวโปสเตอร์นี้แล้วนะครับ จะใช้ในช่วงยาคุมฆ่า เจ็ดถึงสิบสี่ วันแล้วนะครับ ยังสามารถใช้ฉีดเก็บข้าว อายุประมาณ สามสิบ วันนะครับ หรือ สี่สิบ วันนะครับ โดยที่นะครับ สามสิบ วันเนี่ยจะใช้ที่หนึ่งขวดเนี่ยได้สามเป้นะครับ น้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ฉีดในขณะดินมีความชื้น น้ำไม่ต้องเยอะนะครับ หมดปัญหาเรื่องหญ้าข้าวนกที่ดื้อยานะครับ โดยเฉพาะหญ้าข้าวนกนั่นแหละสำคัญเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับยาโปสเตอร์ตาไฟเขียวขอบคุณครับ